Yeah, what's up everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel ครับวันนี้ไม่ได้อยู่ที่ tencave เรามาอยู่ข้างนอกกันบ้าง วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวมาเยี่ยมบ้านหลานชายกับหลานสาวนะครับ เดี๋ยวมาพบกับหลานชายหลานสาวทั้งสองคนกันเลยมากันแน่
สวัสดีครับ
โอเคแนะนำตัวเองกันก่อนเลย
ผม euro ครับ มีช่อง YouTube ชื่อ euro โซสกาครับ
euro โซสกาครับแล้วเนี่ย
ชื่อ yumi ค่ะ มี TikTok ค่ะ
ชื่อจำไม่ได้ เดี๋ยวไปใส่ให้อ่ะ TikTok มี follower กี่คนละ
2,934
2,934 คนทำอะไรอยู่บน TikTok
เต้นค่ะ
เต้นนะเต้นยังไงนะเรามี preview ไหมหรือต้องไปดูที่ TikTok กันเอง
ไปดูที่ TikTok
ไปดูที่ TikTok กันเองแล้วกันนะ แล้ว euro ครับบน YouTube ทำอะไรอยู่ครับ
วาดรูปครับ ไม่ก็ทำคลิปรีวิวของครับ
โอเค Subscribe เยอะยังตอนนี้
หลักพันแล้วครับแต่จำไม่เท่าไหร่
หลักพันและ Subscriber โหนี่เยอะกว่าผมทั้งคู่เลยนะตอนนี้กำลังมาแรงกันเลยวัยรุ่นก็ฝากไป Subscribe หลานชายกับ Follow TikTok หลานสาว yumi ด้วยแล้วกัน รู้ไหมวันนี้สุขเทนมาทำอะไรที่บ้านสองคน
รู้ครับ
ทำอะไรครับ
รีวิวอันนี้ไงครับ
ใช่แล้วครับ วันนี้นี่เลยที่บอกว่าได้ของเล่นใหม่มา เลยขอมา unboxing หน่อย อันนี้แอบส่องมาตั้งนานแล้วตอนแรกว่าจะสั่งเองไม่ได้สั่งสุขเทนเป็นเลยหลอกป๊าป๊าให้มาสั่งให้สองคน รู้ไหมว่ามันคืออะไร
มันคือปืนฉีดน้ำ
ไม่รู้ครับ
นี่แอบรู้ได้ไงเนี่ย
ป๊าป๊าโชว์ให้ดู
เอามีคนมาบอกแล้ว อันนี้เพิ่งมาถึงวันนี้เลยเมื่อกี้นี้เลยนะครับ มันมาจากประเทศอะไรดูสิ รู้ไหมเนี่ย sender recipient sender คนส่งเนี่ย sender
United Kingdom
United Kingdom คือประเทศ
อังกฤษ
อังกฤษใช่มาจากประเทศอังกฤษเลย โควิดเยอะมากเลยอังกฤษนี่เราฉีดฆ่าเชื้อยัง
ยัง
ไปรษณีย์ก็ฉีดได้แล้วมาไม่เป็นไร โอเค พร้อมยังแกะเลยใครอยากเป็นคนแกะ ใช้คัตเตอร์เก่งไหม
โอเคเนี่ย
euro ไม่โอเคอ่ะงานสุดเทนฉีกให้ นี่ห่อเป็นเหมือนของขวัญคริสต์มาสเลยนะ โอเคเราไป
คุณต้องล็อกมันก่อนนะ
โอเค ไป
เดี๋ยวฉีกเลยนะ
รู้ไหมว่าอันเนี้ย จริงๆแล้วมันมาจากอังกฤษแต่ประเทศที่ผลิตเนี่ยคือประเทศเยอรมนี เยอรมนีเป็นคนผลิตมามาฉีกเปิดแล้ว โอเค เอากระดาษทิ้งไปนี่เลยกล่องมาจากบริษัทนี้เลยครับ ที่อ่านสิ
ที่รอ
สไปร่า
Spyra ถูกต้องครับมาจากบริษัทเยอรมนีโอเค มีตรงไหนต้องใช้คัตเตอร์ไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้ว อ่ะ ช่วยกันเปิดเลยสองคน ลองแกะออกมาดู
นี่มีตรงข้างหน้านี้ เออ
นี่ โอเคเอาพลิกดีๆกลับมานี่ก่อนโอเค
อย่างนี้ครับทุกคน
ไม่มีสองอันเหรอ
ใช่แล้วมันมีสองอันไงเลยบอกให้ป๊าป๊าสั่งให้ euro กับ yumi โอเคเปิดมาเจออะไรครับคู่มือ spyraone อันนี้เป็นอะไร
รูปภาพอะไร
คำเตือนโบชัวใครชอบสีอะไร
สีแดง
ถูกต้องนะผู้ชายสีน้ำเงินไปผู้หญิงสีแดงโอเคมันคือปืนฉีดน้ำนะครับ spyraone
หนักมากเลยเนี่ย
หนักมากyumi ถือโอเค
ไม่หนักอ่ะ
เอาออกจากพลาสติกเลยเดี๋ยวก่อนดูนี่ปืนฉีดน้ำทำไมมีนี่มา
ที่ชาร์จ
ที่ชาร์จปืนฉีดน้ำต้องชาร์จไฟชาร์จแบตแล้วอ่ะงงป่ะ
แล้วมันจะไม่ลงพอเวลาลงน้ำไปมันจะไม่นั่นหรอ
นั่นนะสิอ่ะเอาออกมาดูสิ
มันกันน้ำอยู่แล้ว
โอเค
ชื่อด้วย
ไหนชื่ออยู่ตรงไหนโอเคให้ดูชัดๆครับ spyraone โอเค อันนี้เป็น startup company ครับจากเยอรมนี เป็นปืนฉีดน้ำ ชาร์จไฟได้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันมีสองสีน้ำเงินกับแดงถูกป่ะ blue and red โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีเล่นอ่ะคู่มือที่เปิดยังไงนี่
มันต้องชาร์จก่อนหรือเปล่า
มี power ใช่มีกด power ตรงนี้แล้วนี่มันก็จะขึ้น 0 0% มีแบตเตอรี่มันก็จะมีตัวปุ่มข้างหน้านี้ ถ้าเราไปเติมน้ำมันก็จะดูดน้ำเข้าเลยแล้วก็ยิงเดี๋ยวเราจะไปลอง เติมน้ำกัน
นี่สระว่ายน้ำ เปิดยังไงนะสุเคน
กดตัวนี้ค้างครับแล้วก็ปล่อยแค่นี้เองมาแล้วไฟขึ้นคราวนี้ดันสวิตช์ข้างหน้าใช่ไหมเอาปืนจ่อที่น้ำดันสวิตช์ไปข้างหน้า
มาละ
มันก็จะดูดน้ำเข้า ทำไมมันไม่ขึ้น ขึ้นไหมของ euro
มันต้องชาร์จก่อนเปล่า
แบตมันอ่อนอยู่แน่เลยเนี่ย เอาใหม่ทีสิ ของพี่โลก็ไม่เข้า
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ของพี่โลเข้าแล้วอ๋อต้องกดค้างเหรอ นี่ไงมาแล้วมาแล้ว ต้องกดค้างไว้ด้วย ถึงจะดูดน้ำเข้า
อุ้ย
แต่90% ของพี่โล นี่กดทีเดียว
อุ้ย
กดทีเดียวมันจะยิงเป็นเหมือนกระสุนเลย นะแรงมาก แล้วก็กดค้าง เดี๋ยวดูนะถ้ากดค้าง มันก็จะชาร์จ มาแล้ว
อุ้ย
อุ้ม
เหมือนปืนฉีดน้ำเลย
จะลองยิงดูว่า ไกลและแรงขนาดไหนนะครับจะแม่นไหมเนี่ย ไม่เหลือ ไอโฟนมันกันน้ำเหรอเนี่ย แต่ yumi ลองยิงยิงค้างนะ โอ้โหโอ้โหอีกทีสิ โอ้โห เจ๋งไหม
สนุกครับ มันแรงมากมันชาร์จได้ด้วย
โอ้ เย้โคตรเจ๋งครับ spyraone ใครสนใจไปจัดกันที่ eBay นะครับ เมืองไทยยังไม่มีนำเข้า แล้วก็ยังไม่มีบริษัทไหนจำหน่ายนะครับ ตอนนี้ทาง spyraone เนี่ยเขาส่งแค่ที่อเมริกากับยุโรปนะ eBay ไปจัดมา มันมีแบบกระบอกเดียว 2 กระบอกแล้วก็ 4 กระบอกนะครับผมราคาโหดอยู่พอสมควร แต่ก็ถือว่าคุ้มราคามากเจ๋งไม่ต้องปั๊มกันละฉี่กันมันกันน้ำถ้าเมืองไทยได้เล่นสงกรานต์ปีนี้สนุกแน่ ๆ เลย โอเค ติดตามกันใหม่คลิปหน้าครับกับที่ tencave DJ Ten Smith ไปแล้ว